วัชรกร ค่อยๆเลี้ยงเลาะเข้ากลางมาครับอยู่ที่คาร์ลอสลิมายัดมาวิชยะจะคืนให้ลิมาก้มตัวยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับนาทีหกสิบครับทิ้งห่างเป็นสี่ต่อหนึ่งครับ
จังหวะวางเท้าแล้วสะบัดข้อเท้านิดเดียวตรงนี้ครับของริมา โอ้เป็นประตูที่บอลเริ่มจากริมาเองนะครับให้วิชยะแล้วยกคืนกลับมาตรงนี้ยิงได้เลยไม่ต้องจับครับโอ้โหแล้วซ้ายลูกนี้สะบัดนิดเดียวเท่านั้น นะครับของดีจากบางกอกที่
สัญญาณนะครับ ตอนที่หายไปเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นฟรีคิกแล้วยิงหายเลยครับโอ้โหมารันยาว หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหลุก ชัดๆอีกทีครับ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วให้มาตรงนี้สวยแล้วครับเข้ากรอบเขตโทษมุมแคบเอียงสายยิงโอ้โห เสร็จเลยครับลูกนี้เนี่ย
ตัวตัวหนึ่งครับดูครับเคนโตะทิ้งยาวไปลูกนี้โอ้ไม่มีใครตรงนู้นเลยครับเปิดมาแม่นมากครับถึงบอลแล้วลูกนี้โอ้โห
แต่นั้นไม่เคยตกชั้นเลยครับ
อ้าวแล้วกระดกมาสวยโอ้โหจังหวะนี้มุมมันไม่มีแล้วแต่ยิงเข้าไปเลยโอ้โห สุดยอดเลยครับ จังหวะตวัดยิงลูกนี้ของทาง น่าจะเป็นภัคพลนะที่ทำให้ทีมเสียจุดโทษนะครับ ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แต่แต่น่าจะเป็นหมายเลขยี่สิบเนี่ยใช่ครับเป็นภัคพลนะครับ
ภัคพลครับ โอ้แล้วยิงเหนือชั้นจริงๆครับ
เอาครับมีเพื่อนมาเชื่อมแล้วเล่นกับทางเอกสิทธิ์เปิดเข้ามาแล้วตวัดคริสเตียนแล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับเอาละครับจังหวะนี้ของพงษ์พัฒน์หลิวลึ่ง
ดูจังหวะเล่นชิงหนึ่งสองตรงนี้ไม่ล้ำนะครับ แล้วเปิดเข้ามาคริสเตียนเล็ก ยิงโดนไม่ดีแต่ว่ากลายเป็นดีครับ